บ่เจ็บบ่ปวดได้ตอนนั้นจิตอาจสิว่างอาจสิเป็นสมาธิจิตสงบอาจสิไปมรรคผลนิพพานก็ไปได้นั่นน่ะที่นี่ในเรื่องของปราสาทเฮาเหลียวเห็นนี่เนาะ ยะคู่กับ คุยกับยะคู่เพิ่นว่า ก็เลยคุยกันว่าเรื่องปราสาทเพิงมันสิมีทุกหม่องทุกบอนเด้ในกองบุญอันนี้สองปราสาทปราสาทอันนึงก็คือสิเป็นของพ่อใหญ่ป้องบ่เนาะ ปราสาทอันที่สองคือสิเป็นแม่ใหญ่หนูบ่เนาะ เอออันซี่ดีแล้วนี่ เออถูกต้องเออบัดนี้สิบอกให้ฟังพ่อใหญ่บัดนี้ คอยไปอยู่อำเภอศรีธาตุ ผัวตาย แล้วก็เลยไปสร้างกุฏิ กุฏิหลังนึงหมดไป สามสี่ แสนบาท ผัวตายแล้วก็ดูกผัวไปไว้ในหัน เออเฮ็ดไว้ในกุฏิเล่านี่ล่ะเราตายก็มาไว้นี่แล้วว่าซั่นบ่ต้องไปเฮ็ดธาตุว่าซั่น หลังจากนั้นมา ปีที่สองมาเมียตาย พ่อแต่เมียตายแล้วลูกก็ว่าเอาล่ะ บ่ต้องไปไว้หมู่อื่นล่ะไปไว้นำกันล่ะเล่าว่าซั่น เอาไปไว้ในอันกุฏิหลังยาคู่นอนแหม ปรากฏว่ามื้อนั้นยาคู่มื้อวันมื้อสิบห้าค่ำยาคู่บ่ได้นอนเลย เสียงมานั่งคุยกันมืดมือ เออ นั่นก็ว่าอยู่ทั้งคือก็ว่าอยู่หน้าประตู เออเพราะว่าสองเฒ่าไปอยู่หม่องเดียวกัน บ่ได้แยกกันเด้ ผีคุยกัน บาดนี้เจ้าวาดเลยว่าโอ้ยมันบ่แม่นแล้ว คันว่าจังซั่นแยกแล้วออกซะว่าซั่นก็เลยเฮ็ดถาดคนละหลังบัดนี้แยกออกอันนี้คันไว้หลังเดียวกันสิบ่ได้นอนเด้เนี่ยสิคุยกันจะมาจังได๋ก็ไปจังได๋ก็สิเว้าเรื่องเก่าเรื่องหลังกันบ่ล่ะพ่อใหญ่ป้องกับมันอ่าแม่ใหญ่หนูมันบ่ล่ะถามข่าวกันเออ อันนี้ก็หมายความว่าครั้งพุทธกาลเนี่ยคือยาคู่ สังวรเพิ่นว่านี่คันเทศในพระไตรปิฎกไม่ออกเขาจะบ่เข้าใจเว้าเป็นแปลนโลดว่าซั่น เกี่ยวกับ ปราสาทผึ้งนี่ ปราสาทผึ้งนี่คือครั้งพุทธกาลในเรื่องจริงเด้ อ่ามีนันทยามานพ มีลูกชายเดียวพ่อกับแม่เนี่ย นันทิยะนี่สิไป สิไปค้าไปขายอยู่ตลอดเวลาเลยจนว่าเป็นบ่าวเฒ่าค้าบ้านค้าเฮือน แม่ก็เลยว่าโอ้ยแม่สิหาคู่ครองให้ อ่าแม่สิหาคู่ครองให้ให้แต่งงานบัดนี้ แต่งงานกับหญิงชื่อว่าเลวดี อ่าเลวดีเลวนี่ก็คือว่าบ่ดีล่ะ นางนี่บ่มีศรัทธาเลยสั่งพระบัดนี้ แต่ว่าประจบประแจงตอนตอนผู้บ่าวมาก็ทำตาเฮ็ดดี นันทยะมายามใดเราก็ได้เงินมาเราก็เลี้ยงพระพุทธเจ้า เออแล้วก็สร้างวิหารซอยพระพุทธเจ้า สร้างกุฏิให้พระเจ้าพระสงฆ์ สร้างเสร็จแล้วเนี่ยปราสาทนั่นพุ่นไปเกิดอยู่เทิงสวรรค์พุ่นในบัดนี้ ไปเกิดตอนเล่าสร้าง ความสูงนี่สิบหกโยชน์ กว้างสิบหกโยชน์พุ่นนี้ เอาหลังจากนั้นแล้วในเมื่อนันทยะ ได้แต่งงานกับนางเลวดี พ่อกับแม่ตาย พ่อแม่ตายเบิดบัดนี้ นันทยะก็เลยว่าเงิน เงินของพ่อของแม่ที่เหลืออยู่นี่เสี่ยวไปหยัง สมบัติของพ่อของแม่นี่เสี่ยวไปหยังแม่นบ่ล่ะ คันไทเฮาบ่ได้แล้วแม่นบ่ล่ะปั่นกันแม่นบ่ล่ะ เออบ่เฮ็ดบุญหาเราเด้ เออแทนที่สิไปสร้างศาลาเฮากำลังทันแล้วอยู่นี่ไปเฮ็ดกำแพงอันเฮ็ดหน้าต่างซะจองหน้าต่าง อ่าคือจังยาคู่เดี๋ยวนี้ก็เฮ็ดอันโบสถ์คือกัน สั่งแท่นสีมาใบสีมามาแสนนึงไปไว้หั่น ของมาของเฮานี่ก็ศาลาเฮาบ่ทันแล้วก็จองภาษาหน้าต่างเงินกินท่านพ่อใหญ่อ้ายเว้าตั้งแต่เช้าจนปากพองจนน้ำลายโพง อืมกว่าสิได้มาแต่ละร้อยแต่ละบาทคิดแล้วคิดอีกผู้ท่านก็ได้แต่ว่าเราเว้าดีก็เฮ็ดบุญนำเรา เออถ้าเบิ่งเด้อจังน้อยข่อยแหล่นี่หมู่เจ้าก็สิมาใส่ยามข่อยคือเก่าก็สิแหล่เอาเงินอยู่ตอนท้ายบ่ได้สิกล้าบ่สิได้ท่านนำข่อยบ่ เออแต่ว่าสู่พ่อใหญ่อ้ายบ่ได้หรอกว่าเออ เออ เออเอาคือกันแล้วแม่นบ่ล่ะ นั่นที่ย่านี่ว่าเออพ่อเฮาตายแม่เฮาตายแล้ว เพิ่นแบ่งให้เฮาแล้วพ่อแม่หั่นน่ะ แบ่งหยังติ อาการสามสิบสอง ตา หูกายลิ้นก้อนเลือดเฮานั่งอยู่นี่เป็นของพ่อของแม่เฮาเบิดเลยเป็นสมบัติของพ่อของแม่เฮาเพิ่นมอบให้ แต่ว่าสมบัตินั้น สิรวยสิทุกข์สิจนเป็นน้ำโตเจ้าพ่อใหญ่ เจ้าบ่ได้สร้างบุญไว้ได้ชาติก่อนแม่นบ่ล่ะอ้ายข่อยคือรวยแท้น้องข่อยคือรวยแท้แม่นบ่ล่ะ เออมันได้มาบ่คือกันต้นทุนบุญ เว้ยบ่ได้แล้วเจ้าหั่นเออตายแล้วบ่ได้เกิดแน่นอนเออ เจ้า เออเจ้าสิเกิดอีกบ่เจ้าสิเกิดอีกบ่ เออบ่เจ้าอยากเจ้าจะเกิดบ่เจ้าจะเกิดบ่เจ้า แต่ว่าพ่อใหญ่อ้ายนี่แม่นผู้ใดบ่เทศข่อยก็บ่ได้ห่วงเราดอก ข่อยข่อยข่อยติดตามเรามาโดนแล้ว อ่ายังคูดติดตามพ่อใหญ่อ้ายมาตั้งแต่ น้อยๆเลยว่ามารอพระพุ่น พอเราสิฮู้คนบ่ฮู้เทศบ่ได้ คนบ่ฮู้เว้าบ่ได้ คนฮู้ต้องเทศได้ต้องเว้าได้บ่เข้าใจหลายก็เข้าใจหน่อย อย่างน้อยๆก็ต้องไหว้พระรับศีลเป็นล่ะไป เจ้านี่ว่าศีลห้าจบบ่เอา นั่นเตรียมตัว เออ ในนิจาบาลเขาสิถามก่อนดิเออไหว้ศีลเป็นบ่บ่นะโมเป็นบ่บ่ว่าซั่นอืม นั่นแล้ว คันนะโมบ่เป็นอรหังบ่เป็นล่ะเตรียมตัว เออ เตรียมตัวตกนรกอย่างเดียวมันกินแต่เหล้าหลายก็ได้เออ อันนั้นแล้วบ่แม่นธรรมดาดิเพิ่นจังห้ามให้เฮามีศีลห้าแม่นบ่ล่ะเออจังค่อยมีศีลห้า เอาหลังจากนั้นแล้วบัดนี้ เงินที่เหลือจากพ่อจากแม่พ่อเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังท่านเบิดแล้ว มาคามานพนี่ก็เลยเอาเงินส่วนเฮ็ดบุญนี่ไปสร้างกุฏิให้พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า สร้างเสร็จแล้วก็ถวายแด่สงฆ์ยาคู่ไปเห็นในวัดเชตวัน มองอนาถปิณฑิกาเศรษฐีคุกขังพระเจ้าพิมพิสารบ้านพระเจ้าพิมพิสารนางอยู่บ้านสุซาดาไปแล้วยาคู่ไปสองปีไปอยู่เทละสิบกว่ามือสิบกว่ามือไปเห็นเบิด จนเสือนะตะกี้บ่เสีย แม่นบ่แม่นบ่อยู่ไปเสียย้อนหยังบัดนี้เสียย้อนต้นไม้ ต้นไม้สองโอบสามโอบมันเกิดกวมอยู่หั่นแต่ละหม่องแต่ละบอนนี่จนติดใจเออไปแล้วไปเบิ่งไปสองปีเด้บ่แม่นว่าไปปีเดียวติดติดกันจนว่าบ่สงสัยแล้วว่าพุทธกาลนั้นมีจริงบ้านพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเป็นลูกเศรษฐีอีหลีจังออกบวชคันแต่เฮาบ่บวชหัวมันแล้วแม่นบ่ล่ะอ่าซุมื้อหยังคันบ่ได้ฉลองบ่ได้งานก็บ่บวชบ่ล่ะพ่อแม่บ่เอาเงินให้บ่ซื้อมอเตอร์ไซค์ให้บ่แต่งเมียให้ก็บ่บวชแม่นบ่ล่ะเจ้าชายเพิ่นบ่คิดจังซั่นมานี่เพิ่นออกบวชพอแต่เพิ่นสร้างวิหารแล้วไม่ออกบัดนี้อยู่ต่อมาบัดนี้เมียก็เลยสั่งพระบัดนี้เออสั่งพระยามมื้อเช้าพระมาบิณฑบาตเอาก้างปลาดุกแหมก้างอาหารน่ะใส่บาตรพระบัดนี้พระพุทธเจ้าเพิ่นก็บ่ว่าบัดนี้เพิ่นออกวิทย์บ้านเฮาเพิ่นก็เลยดึกถิ่มอีนางนี่ก็เลยเอิ้นมาเด้อชาวบ้านชาวเมืองเพิ่นเอ้ยว่าซั่นพระพุทธเจ้าเอาของท่านของวัตถุท่านเฮาดึกถิ่มว่าซั่นนางนี่นะแกล้งพระพุทธเจ้าแต่ว่านันทยามานพนี่บ่สงสัยว่าพุทธเจ้าต้องเป็นจังซั่นต้องถูกแกล้งอย่างแน่นอนเลยจากนั้นแล้วก็เลยด่าไล่เมียเจ้าของหนีเจ้ามาจังไดให้เจ้ากลับจังซั่นเออเจ้ามาจังไดให้เจ้ากลับจังซั่นเพราะว่าประเทศอินเดียนี่ผู้หญิงต้องไปอยู่บ้านผู้ชายผู้หญิงต้องไปแต่งผู้ชายคือจังเขาแต่งเจ้าแสนหนึ่งจะบ่นี่อยู่พุ่นเขาแต่งเจ้าดิเออเขาแต่งเจ้าเลยแต่งล้านหนึ่งแต่ว่าขอเครื่องสมมานำเจ้าอีกสองล้านผู้หญิงขอเครื่องสมมาเด้อยู่อินเดียเออแต่งอยู่แต่ว่าขอเครื่องสมมาบัดนี้หลังจากนั้นแล้วนางเรวดีก็เลยถูกไล่หนีออกจากบ้านพอแต่จากนั้นแล้วบัดนี้นางนี่ก็เลยนันทยามานพก็เลยตายไปตายไปเหลือตั้งแต่นางเรวดีเนี่ยคู่วรัดเอาบาดนี้สารีบุตรเหาะ พุ่นไปเลยทั้งฟ้าบัดนี้เออเหลียวไปเห็นอยู่เทิงพุ่นน่ะปราสาทเหลี่ยมยุบยับยุบยับว่าซั่นสูงสิบหกโยชน์โยชน์หนึ่งสิบหกกิโลบัดนี้กว้างอีกสิบหกโยชน์มณฑลสิบหกกิโลก็เลยไปถามพุทธเจ้าว่าพุทธเจ้าข้าอันนั้นเป็นของใครเจ้าค่ะว่าซั่นพุทธเจ้าก็ว่าสารีบุตรเธอก็รู้แล้วอยู่นี่ว่าอันนั้นเป็นบ้านของเป็นคฤหาสน์ของนันทิยะว่าซั่นก็เลยได้ฮู้จักว่าปราสาทตัวนั้นนี่มันจึงได้เฮ็ดฮอดซุมื้อนี่ได้นี่นี่เฮ็ดฮอดซุมื้อนี่เพราะว่าคันว่าแม่ยายหนูเราสร้างกุฏิสร้างศาลาเฮ็ดบุญด้วยศรัทธามันไปถ่าเฮาอยู่แล้วกองบุญไปถ่าอยู่เทิงสวรรค์เรียบร้อยแล้วเออรอเรียบร้อยแล้วเพิ่นจังว่าเตรียมตัวก่อนตายเตรียมกายก่อนแต่งเตรียมน้ำก่อนแล้งเตรียมแบงก์ก่อนเดินทางเฮาเตรียมพร้อมไว้เบิดนี่อ่าคือจังพ่อใหญ่อ้ายเราส่วนนี่เว้าเอื้อนลูกเอื้อนหลานมากินมาท่านเตรียมเด้อลูกเอ้ยหลานเอ้ยเตรียมพร้อมเตรียมเสบียงบุญเตรียมทุนต้นทุนของเอาไว้เตรียมตัวก่อนตายตายแล้วบ่ได้เฮ็ดบุญนี่บัดนี้ตายแล้วก็รอคอยกินตั้งแต่บุญจากลูกหลานอุทิศไปให้คันลูกหลานบ่กินบ่ท่านไปให้ก็หิวเห็นบ่ล่ะหิวเด้ คันลูกหลานบ่ท่านไปให้จึงอ้างเอาอีกเรื่องของซาดกว่าการเฮ็ดบุญแจกเขาอุทิศอุทิศแปลว่าเจาะจงครั้งพุทธกาลคือพระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าพิมพิสารเฮ็ดบุญนี่เฮ็ดบุญแล้วแต่ว่าบ่ได้ถวายแด่สงฆ์ กลับมาฮอดบ้านโว้ยมานอนอยู่บ้านผีหลอกแล้วบัดนี้ ผีหลอกดิ หาลังเทียนี่วิญญาณพ่อวิญญาณแม่นี่ มาหลายๆอย่างคันบ่เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนี่ยาคู่นี่บวชได้บ่บวชได้บ่ท่านบวชไหมเป็นนาคอยู่หนองค้อนสิบกว่ามื้อ ห่มขาวอยู่ แม่ยายแก้วเนี่ย แม่ยายแก้วเนี่ยไปอยู่หน้าต่างเสียงไห้อื้ออื้อเลี้ยวไปหน้าขาวจนพร พังประตูออกมาหาหลวงปู่แจ้งหลวงปู่หลวงปู่หลวงปู่ อีแม่มาหาว่าซั่นเอ้า แม่เจ้าตายแล้วบ่ว่าซั่นตายแล้วว่าซั่น โชคดีคนใดได้พ่ออันดวงวิญญาณเห็นผีผู้นั้นมีบุญว่าซั่นว่า อ้าวมีบุญแนวใดแล้วว่าซั่นเนาะ เพิ่นอยากได้กองบุญนำเฮาตัวว่าซั่นเอออยากได้กองบุญว่าซั่น อยากได้กองบุญเลยอุทิศบุญไปให้ บ้านนี้แม่ยายหนูพ่อยายป้องนี่คือกัน คันเฮาบ่เฮ็ดบุญหา เพิ่นสิมาด้วย วิธีเพิ่นมานี่หนึ่ง คันเพิ่นอยากได้กองบุญ เข้ามาในบ้าน งูมาได้บ่พ่อใหญ่ งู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 แม่นบ่ล่ะ เออหนึ่งอ่ามาด้วยรูป เป็นงูเป็นอีแห้งอีนกเข้ามาจับอยู่บ้าน สองมาด้วยกลิ่นโอ้กลิ่นอีหยังน้อเออมาด้วยกลิ่นหยังน้อเออกลิ่นคือเหม็นๆน้อว่าซั่น ต่อมาอีก มาด้วยเงาบัดนี้เป็นเงาเป็นตาย้านบัดนี้ คันบ่สำบายใจไปหาพ่อใหญ่พามหมอหมอเออโอ้ยจะคอยไปหยังงูเข้าบ้านเข้าเฮือนเข้าซ่านอันนั้นอันนี้เข้าไปคอยบ่สำบายใจ พ่อใหญ่นั่นก็หักหมอหมอปุ๊บปั๊บปั๊บไป ให้เจ้าไปสังฆทานนำเจ้าคู่ดงมดแดงบนเด้อเออไปถวายทานอุทิศบุญไปให้ญาติเจ้าญาติเจ้าจะได้ส่วนบุญว่าซั่น นี่ เฮาได้เฮ็ดเด้บัดนี้เออเฮาได้เฮ็ดเฮ็ดบุญให้พ่อหาแม่เฮา บัดนี้ในเมื่อ พระเจ้าพิมพิสารไปถวายวิหารแล้วบ่ได้ถวายอุทิศบุญให้กับเป็ดญาติของเรา ญาติของเฮานี่ก็อยากได้บุญแต่นำญาติของเฮาเท่านั้นดิ เห็นบ่เรื่องวิญญาณแม่ เมื่อบุญเข้าสากบุญเข้าประดับดิน เมื่อบุญเข้าสากบุญเข้าประดับดินนี่พวกเฮาสิไปยายเข้าห่อน้อยห่อใหญ่เห็นบ่ล่ะ เฒ่าวิญญาณแม่นี่เลาะอยู่ใต้เลาะวัดเลาะเบิ่งลูกกูคือบ่มาเนาะเอาแม่นี่คันแม่นอัน อันนางอัน อันอาจารย์สังวรบ่ส่วนพี่ส่วนน้องส่วนอันนางคำกองนายปลอกห้องนายคมจิตนางธนาพรนางหน่อยนางตุ่มนอสอลิง นายแนมมาซอยกันออกเท่าใดเฮา อืมกูออกไปแล้วเด้แม่นแล้ว ผู้ลังคนกูบ่ออกหัวมันเด้อไปหยัง เงินเงินฌาปนกิจกูก็บ่ได้ เจ้าได้เจ้าออกหลายกว่าหมู่โลด อืมเจ้าได้เจ้าออกหลายกว่าหมู่โลดข่อยบ่ได้เอ้ากูส่งกูก็อันนั้นตัวกูส่งกูก็ได้ตัวว่าซั่น บัดอีนี่ กูบ่ได้หยังพะนะ บ่ได้จังไดตัวเจ้าของนั่งโกโลอยู่เนี่ย ร่างกายนั่งต้องมองอยู่เนี่ย เออนี่ล่ะพ่อแม่เพิ่นแบ่งให้ เออผู้ทรงผู้เฮ็ดผู้ใดเฮ็ดได้จังไดเพิ่นจังว่าเลี้ยงเรามาแล้วเลี้ยงท่านตอบ พ่อแม่เลี้ยงเฮามาเลี้ยงท่านตอบผู้ใดเลี้ยงแม่ใหญ่หนูค้ำแม่ใหญ่หนูเฮ็ดบุญนำแม่ใหญ่หนู นั่น เฮ็ดตอนไหนที่เฮ็ดตอนเป็น แต่ว่าบ่แม่นเฮ็ดตอนตายเด้ เออคือบักอันนึงหั่นมันฮักแม่มันหลาย ตอนแม่มีชีวิตอยู่นี่แม่อยากกินหยังก็บ่ได้กิน เมื่อสุดท้ายก่อนแม่สิตายตุดสงกรานต์ มึงไปซื้อก๋วยเตี๋ยวให้กูกินได้ไปยังบักลาเฮ้ยแอวกินบัดเด็กน้อยปานเด้บัดนี้ สองเดือนสามเดือนต่อมาแม่ป่วย กลับมาบัดนี้ซื้อส้มเขียวหวานซื้อข้าวต้มขนมมา <laughs> ไอ้แม่แม่มันสิกินได้บ่แม่ป่วยเนาะ ก็เลยคิดว่าเออ แม่กูอยากกินก๋วยเตี๋ยว บัดตอนแม่ตายไปพาเว้นมีแต่ก๋วยเตี๋ยวบัดนี้ เออ ตอนเพิ่นเปลี่ยนบ่แต่งให้เพิ่นกินจักเที่ย ตอนเฮ็ดพาเว้นมีแต่ก๋วยเตี๋ยวมาเด้อแม่เอ้ยเจ้ามากินก๋วยเตี๋ยวน้ำก่อยว่าซั่นเออข่อยแต่งให้เจ้ากินแล้วว่าซั่นว่านั่นคิดฮอดฮอดแม่เลี้ยงเรามาแล้วเลี้ยงท่านตอบ ผู้ใดหนักผู้ใดแน่นผู้ใดทุกข์ผู้ใดรวยคือจังลูกเหลืออยู่นี่แปดคนนี่เนี่ยคู่เสื้อว่าบ่ทอกันก็แล้วกัน ผู้มีก็มี ผู้บ่มีก็บ่มี ผู้หาได้จังได้หาบ่ได้ก็บ่ได้อันส่วนทรัพย์ภายนอกดิ ทรัพย์ภายนอกคือบุญเฮาได้สร้างไว้แต่ปางก่อนทรัพย์นั่นก็จะติดตามตัวเฮาพ่อแม่นี่เฮาจะโทษว่า อันพ่อฮักเจ้ามึงฮักเจ้า ท่านเลี้ยงเรามาเลี้ยงท่านตอบเลี้ยงเรานี่จนว่าหมดกับหม่องกับบอนหมดลมหายใจลูกลูกลูกทั้งแปดคนนี่เลี้ยงพ่อใหญ่ป้องเลี้ยงแม่ใหญ่หนูจนสิ้นลมหายใจพอเลี้ยงเพิ่นตอบเพิ่นไปไสบ่ได้ ลูกเฮาทุกคนนี่คือกัน ยาคู่ก็จักสิเทศให้ผู้ใดฟังบ่มีเด็กน้อยฟังจากคนอยู่นี่ก็ได้พ่อแม่ก็ตายหมดแล้ว เออ มันต้องสอนเด็กน้อยแม่นบ่ล่ะเออเลี้ยงเรามาแล้วเลี้ยงท่านตอบ ต่อมาอีกทำกิจของท่าน ทำกิจของท่านก็หมายความว่า พ่อใหญ่ป้องแม่ใหญ่หนู พาสร้างบุญ กูสร้างศาลาบ่แล้วเด้อสู ไปต่อให้กูเด้อ เออกูเคยไปจังงันวันซ้อน แม่บ่อยู่ก็ไปให้กูเด้อ เอออันใดมันค้างมันค่าอยู่ก็เฮ็ดต่อแม่แหน่แม่นบ่ล่ะอ่าสืบสานเนี่ยอันนี้หยังแม่ตายแล้วก็จบกูไปหัวมันแล้วอันบ่ล่ะ เออ